โลกใบนี้ถ้าบอกว่าอ้าวแล้วไม่ต้องตายเหรอเกิดแก่เจ็บตายตายทั้งหมดเหมือนกันแต่ระหว่างทางที่เราจะไปนั้นน่ะเราจะมีสุขทางใจ กับสุขทางกายแบบไหนกับสิ่งที่เรียกว่าคำยึดเหนี่ยวหรือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวคุณสามารถเลือกได้แบบดีที่สุดในใจของคุณได้เลย แต่ขอไว้เลยว่าคุณต้องเชื่อมั่นและคุณต้องมั่นใจกับสิ่งนั้น ไม่ได้บอกว่าห้ามเอ๊ะ ไม่ได้บอกว่าโอ้โหต้องถลำลึกจนงมงายไม่ใช่ มันต้องด้วยใจบริสุทธิ์ของคุณอะผมตอบไม่ได้อะว่ามันคืออะไรอะแต่ของผมรู้ว่าเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังไงอะไรบลาๆนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ ขอให้ท่านมีความสุขอย่างของผมเนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวจะโชว์รูปเนี่ยที่ขึ้นหน้าจอหรือแคปไอ้ที่รูปที่ผมส่งไปรูปองค์พ่อที่แบบส่งน่ะก็จะให้ดู ว่าสวยงามยังไงนะครับมีไหม องค์ที่ขึ้นหน้าแคปชั่นที่แบบหน้าจออะให้ดู ต้องโชว์นิดหนึ่งคือชอบมากคือแบบว่าเห็นแล้วแบบเอ๊ะถูกใจมาก อันนี้เลยองค์นี้เลยนะครับมีรูปที่ไม่มีคำข้างล่างมาก็ได้เห็นอยู่เหมือนกัน ไม่เป็นไร อืมเนี่ยแหละองค์นี้สวยมากก็ผมกะว่าองค์นี้ผมจะเก็บไว้ปีปีละครั้งเวลาถึงงานจตุรถีเนี่ยก็จะมารดน้ำมาแบบทำพิธีตามตามที่เราเนี่ยได้ได้พราหมณ์ได้สิ่งท่านพราหมณ์ที่บอกว่ากรรมวิธีหนึ่ง สอง สามเนี่ยการบวงสรวงการทำในสิ่งนี้ทางไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราจะทำอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าถามว่าเอาแล้วเพิ่งมาทำหรือเปล่าทำอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่เคยทำกับใครแต่ครั้งนี้ก็เปิดให้กับคนได้ทำนู่นนี่นั่นกันไปก็ถือเสียว่าสิ่งที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง ใครชื่นชอบแบบไหนก็ทำอันไหนที่มีความสุขและทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ทัศนคติบวก ไม่อมทุกข์ไม่จม ก็ทำในสิ่งนั้นไปนะครับก็ถือเสียว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมีความสุขที่สุดแล้วมันก็จะวนในคำเนี้ยต่อไป เราจะไปค้นหาสิ่งไหนคุณก็ไปหาในสิ่งนั้น เราอยากได้สิ่งไหนเราก็ไปสิ่งนั้นเหมือนกันผมก็เหมือนกันในสิ่งนั้นนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าในเรื่องของการพูดคุยกันบ้างละเนอะสายโทรศัพท์มาสักสามสายที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวที่ทุกคนได้พบปะพบเจอกันในช่วงนี้ก็จะมาแทนเล็กในเรื่องของดูตัวเลขผม อยู่ในรถ อืมว่าเป็นยังไงนะครับว่าเดี๋ยวจะหยิบมาพอดีวันนี้ แบบ สับสนวุ่นวายกันนิดนึงนะครับ วางอยู่วางอยู่ตรงเก๊ะกลางมั้งอ่าเปิดเปิดลองเปิดดูอ่าฮะเพราะจริงๆเนี่ยผมจะเอา ไพ่ที่ดูเนี่ยไว้ที่นี่แต่พอมาไว้สักสามสี่ครั้งแล้วรู้สึกพลังงานมัน มันจ่อยลงไป เลยต้องกลับไปอยู่ที่ของเราอะไรเงี้ยที่บางของบางอย่างจะอยู่ที่ของเราแล้วจะรู้สึกดีที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยคอมเมนต์กันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่ามีอะไรได้ไหมนะครับรายการมาบ่อยๆดูอยู่ใช่ครับวันนี้มาไวหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเเล็กเขาบอกว่ากลัวมันมืดไปแล้วก็เดี๋ยวมีสถานการณ์อะไรเขาจะเล่าให้ฟังนะครับก็คืออย่างที่บอกกันไว้ว่า ช่วงนี้ภาวะโลกร้อนภาวะวิกฤตต่างๆจะเกิดขึ้น อย่างที่เราเคยคุยกันเมื่อหลายเดือนมาแล้วนะครับถ้า ภัยพิบัติไม่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดจากภัยของมนุษย์ที่มันจะตูมตามนู่นนั่นมาอันนี้เราก็ได้เห็นแล้วมันก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เหมือนเขาเขาบอกว่าอยู่ในช่วงของ ลานีญา เราก็จะเจอเพราะเราแล้งมาปีสองปีติดกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ รายการมาไว อยู่ได้เข้ามาดูค่ะปกติจะหลับอ๋อคุณยูจะนอนหลับเร็วนะครับวันนี้เรามาไวนิดหนึ่งนะครับจำได้ไหมครับที่เราต้องไปบูชาเองหรือเราสามารถฝากคนอื่นมาให้ได้ไหมครับพี่ใหญ่อันนี้คือตามสะดวกถ้าสมมติว่าคนอยู่จริตเดียวกันน่ะและเขามีอยู่แล้วเราบอกเขานะเราบอกเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกดีมากเขาจะหาในสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับคุณแม้ว่าเขาจะรักสิ่งนั้น รับมาก็คือตัวแทนของสัญลักษณ์ no problem ไม่มีปัญหานะครับคนฝากบางทีผมไม่เจอใครก็ให้ได้เหมือนกัน กลับมาจากวันนั้นสลบเลยอ๋อค่ะพี่ใหญ่โอเคดีค่ะวันนี้มาแวะเยี่ยมเยียนชมรายการ ขอเคยขอได้สองครั้งตอนนั้นเดือดร้อนจริงๆพ่อให้มาแต่ขอถูกหวยไม่เคยถูก ผมบอกให้นะ องค์พระพิฆเนศเนี่ยไม่เคยให้ผมเลยนะเวลาผมซื้อลอตเตอรี่ผมเคยถูกแบบทั้งปีติดกันเลยนะแบบไม่ได้โม้นะก็ถูกสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นสงสัยเราต้องเอาไปวางหน้าพ่อหน่อยนะลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยถูกติดกันหกเจ็ดงวดเลยอะ แต่พอไปซ่อนซื้อเก็บในกระเป๋าตังค์ถูกนั้นแสดงว่าแกเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จในการที่ต้องเสียเหงื่อแล้วก็ทำงาน ก็จะได้มาลาภลอยได้ยากมากแต่บางคนก็บอกว่าได้จากท่านนะมันก็แล้วแต่นะว่าเป็นยังไงแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้เลยนะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยต้องแอบซ่อนถึงจะห้ามไม่รู้ห้ามไม่รู้อะไรเงี้ยเป็นต้น อ่าฮะแล้วก็มาในส่วนของพักผ่อนบ้างนะคะใช่ครับคือจริงๆเนี่ยตอนนี้เล็กเขาตะลุยอยู่ตัวผมไม่ได้ไปเพราะว่าทำรายการนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์จะทำงานมีติดธุระอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจจริงอะใจอะไปอยู่ที่นู่นแล้วล่ะอยากจะไปแบบรวมกลุ่มกันเมื่อสัปดาห์ก่อนไปก็รู้สึกว่าฟีลลิ่งเหมือนตอนวัยรุ่นอะ เพราะมันทำมานานอะผมทำตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอะจนตอนนี้สี่สิบเก้าแล้วอะแล้วพอแบบนี้เราก็รู้ว่าเฮ้ยเราแก่ไปด้วยกันแล้วแล้วแบบบางครั้งเนี่ยเราจะไปลุยลุยน้ำกระโดดโขนเชือกอะไรก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็พยายามแบบฝึกฝนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นน้องๆที่มีจิตใจดวงเดียวกันเนี่ยก็อยู่แบบเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มใจถึงใจของเราก็มีอยู่ทั่วประเทศนะเขาก็อยู่ในองค์กรของเขาแหละแต่มีอะไรก็จะมาจอยกันอย่างอันเนี้ยพอเล็กขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ทางฝั่งกาญจนบุรีก็ยกทีมขึ้นไปช่วย ทางฝั่งสมุทรปราการก็ส่งไปช่วยทางฝั่งอรัญญประเทศที่เราเรียนรู้ด้วยกันเนี่ยก็ส่งเรือขึ้นไปช่วยตอนนี้กำลังรวมตัวกันขึ้นไปช่วยที่ทางภาคเหนือและส่วนทางภาคเหนือเนี่ยเราก็มีพรรคพวกจากลำปางจากเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกแพร่พะเยาลำพูนเนี่ยก็มาร่วมกันมันมันคือการรวมกันอ่ะแต่สมัยก่อนบอกทำไมกู้ภัยชอบตีกันอะไรเงี้ย ผมบอกเลยนะสมัยก่อนเนี่ยในกรุงเทพตีกันเพราะศักดิ์ศรี ปัจจุบันน่ะตีกันน่ะเพราะเรื่องเงินทอง จริงๆ แบ่งเขตกันเพื่อว่ามันสิ่งเนี้ยเงินน่ะมันสามารถทำลายได้หลายๆอย่างแต่เราไม่อยากจะไปพูดนะนะมันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วกันใครทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาอะทำอาชีพสุจริตแล้วเขามีอะไรเป็นบริษัทก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะแต่อย่างอย่างปัจจุบันอย่างที่เรารู้มาบางทีมันก็เกินไปนิดนึงถ้ายังไงก็ก็ ไม่ไม่อยากให้มันเกิดแล้วกัน นะ พูดไปมันก็ย้อนกลับมา วันนั้นเขาบอกว่าเห็นในวันงานพี่ที่บ้านต้องจิตพี่ใหญ่ทำเต็มที่เลยใช่ครับก็แบบเวลาเราทำเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคนมองงมงายก็คือกูงมงายอ่ะ ทำให้ดีที่สุดอ่ะเตรียมตัวเตรียมใจอ่ะชำระล้างร่างกายไม่กินของอะไรที่แบบเราไม่นี่แบบ เนื้อตัวสะอาดเอี่ยมทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ไหว้ในสิ่งที่ทุกคนบอกว่าเป็นหินก้อนหนึ่ง เป็นปูนก้อนหนึ่งเป็นดินก้อนหนึ่งแต่ผมรู้สึกดีมาก ผมรู้สึกว่าเออมันทำแล้วรู้สึกสบายใจจิตใจแจ่มใสและทุกครั้งที่อธิษฐานก็บอกว่าขอให้ข้าพเจ้าและบริวารหรือคนที่รู้จักของข้าพเจ้าเนี่ยมีแต่ความสุข มันก็จะทำให้เรามีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของเราขอพรพระพิฆเนศส่วนใหญ่จะได้ค่ะ แต่หลายๆทางแต่จะไม่ได้ทางหวยถูกต้องเลย เนี่ยแหละขออย่างอื่นแหละขอให้ลูกได้แบบงานขอให้มีมิตรรักที่ดีขอให้ลูกทำงานและราบรื่นขอให้งานก้อนใหญ่นี้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไว้เลยนะนี่เราคุยกันเองคือท่านเป็นคนชอบอ้อนให้อ้อน ชอบเสียงเพลง ชอบเพลงไม่ชอบเศร้าอย่าไปเค้าน้ำตาอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ แบบเป็นร้องไห้ผัวทิ้งแบบอะไรเงี้ย แกไม่ชอบเราก็ต้องบอกว่าพ่อครับแม่พ่อแม่พ่อคะเนี่ยหนูอยากจะได้ของสิ่งนี้ให้หนูได้เงินจากการทำงานก้อนพิเศษที่แบบอะไรที่ไม่กระทบอะไรเงี้ยนะคะแล้วหนูจะเอาเทียนธูปหอมมาพวงมาลัย ถั่วเธออะไรเงี้ยโอ้ จัดกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีความสุขบางครั้งเราไปพูดกับคนไม่ได้เราต้องพูดในสิ่งที่แบบเราเชื่อในนี้นะอ่าฮะ
บทสวดที่แบบเราสวดง่ายๆที่บ้านมีไหมคะพี่
บทสวดเปิดใน YouTube เลยผมเป็นคนบางทีก็ผมมาสวดสวดสวดบทของปัจจุบันอยู่แล้วอะแต่ของฮินดูอะไรเงี้ยผมก็สวด โอมศรีคเนสานามหาอะไรเงี้ยของผมแน่แหละแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ปล่อยใจปล่อยตัวให้เรียบร้อยปล่อยวางอาบน้ำให้สะอาดนอนบ้างนั่งสมาธิบ้าง ปล่อยให้เรียบปล่อยใจปล่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้สงบนิ่งที่สุด ไปแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่ร้ายขอให้เตือนลูกก่อน อืมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นทรายเราใช้จิตสัมผัส ในสิ่งพวกนี้ได้นะครับ ต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นร้อนตับแตกมากเลยมีตังมากมีตังน้อยตายเหมือนกันยอมตัวตายดีกว่าขาดขาดศีลขาดค่ะตามที่พระสอนอ๋อใช่ครับมันก็แล้วแต่คนนะบางคนแบบยอมตายเพื่อถวายได้เงินมาอะไรเงี้ยก็มีอันนี้ขึ้นอยู่กับ ปัจจตังแล้วก็เกิดกับแต่ละคนแล้วกันนะครับแต่ยุคสมัยเนี่ย เงินมันคือส่วนประกอบของสำคัญน่ะแต่เราจะได้มาแบบไหนนี่สิคือสำคัญกว่า อันนั้นแหละคือสิ่งสำคัญนะครับ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าเพราะชั้นโอโซนโดนทำลายอ๋อนี่คือในเรื่องของนั้นใช่ครับก็ยังไงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในโลกใบนี้